ลงแขกโปรดักชั่น
รายการคนละเพลงเดียวกัน สนับสนุนโดย Ideal eight Studio สตูดิโอครบวงจรสำหรับงานดนตรีและการผลิตสื่อ
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah, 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 yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah, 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 yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับผม
เอ๋StoneSoul ครับ
กุ๊กNevermindครับผม
เราอยู่ในคนละเพลงเดียวกัน
ครับพี่
หลังจากที่สาม episode ก่อนหน้านี้
ไปเออไปไหนมาไปไหนมา
ผมไปแม่ฮ่องสอนมา
อืม ถึงไหม
อ่า
ไปแล้วถึงไหม
คุณแต่ว่าคุณแอ๊กเขาถึง
<laughs> โยน
เขาถึง
โยนให้พิธีกรคู่เลย
เพราะว่าผมผมผมไปร้องเพลงกับเขามา
อ๋อ
แล้วก็คุณไนท์ด้วย ไปนั่งโอ้บรรยากาศสวยมาก
ครับแล้วแล้วทำไมพี่ทำไมพี่ไม่ถึง
ผมมันไม่ถึงเพราะภรรยาผมไป
โอ้โห
แต่คุณแอ๊กกับคุณไนท์เนี่ยเขาถึงเขาถึงตั้งแต่เชียงใหม่แล้ว
ใช่ไหม
คูเมือง
เห็นบอกไปถึงปุ๊บถึงลาว
ไม่
ไม่ใช่เชียงใหม่
ไม่ใช่ก็รู้สึกจะเป็นพม่า <laughs> โอเค วันนี้
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
วันนี้เมื่อกี้เราเล่นไปเนี่ย
ครับ
เพลงอะไร
Knock Knock Heaven Door
เออ Knock Knocking on Heaven Door
อ่า อ่า
ซึ่งซึ่งปกติคุณคุณกุ๊กเนี่ย
ครับ
คุณจะคุ้นกับเวอร์ชันของใคร
ของ Guns N' Roses
ของ Guns N' Roses เป็นหลัก
ใช่ แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมร้องเป็น
แต่ว่า
เป็นท่อนฮุกเหมือนสำเนียงของเอฟวี่
เอวินเอ่อเอวินอะไรนะลาวิน
เอฟวี่ใช่ ลาวินใช่ไหม
ละแปลว่าคนเป็นคนไทยนี่คบไม่ได้นะ
ทำไมครับ
มันลาวีน
<laughs> น่าตีมากเลยนะ
<laughs> โอเค แต่ว่าจริงๆแล้ว วันนี้วันนี้จะมาบอกเพื่อนๆว่า
ครับ
เอ่อต้นฉบับจริง ๆ แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึงเพราะว่าพอพอเรา
อ่ะอ่ะครับ ไหนต้นฉบับ
นี่นี่
เดี๋ยวมันมีต้นฉบับเดี๋ยวก็ ก็แกนรถไงต้นฉบับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้นฉบับมีมีอีก
อืม จริงเหรอพี่
ของบ๊อบเดแลนบ๊อบดีแลนที่เขาเพิ่งทำหนังอยู่
อ่าอ่า
เออ The Complete Unknown
อ๋อ นี่ นี่นี่เพลงของบ๊อบดิแลนเหรอเนี่ย
ใช่เลยครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูล เพราะว่าพักหลังรายการเราพอ
ครับครับ
episode เยอะขึ้นข้อมูลเยอะ
ครับ เริ่ม เริ่มเยอะมาก
เริ่มจำไม่ได้ความจำ <laughs> ความจำไม่เรื่องนี่ต้นฉบับเป็นของบ๊อบดีแลนนะครับ
ครับ ปีอะไรพี่
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้ย ปีเจ็ดสาม
อ่า ปีเจ็ดสามเนี่ยเป็นเป็นยุคที่เขาเรียกว่าในเอ่อวงการดนตรีมันเป็นข้อข้อต่อระหว่างยุคบุปผาชน
ครับ
ฮิปปี้ใช่ไหม
ฮิปปี้อะ
อ่าอ่า
ฮิปปี้ในแบนหนึ่งเก้าหกเก้า
ก็ประมาณนั้น
นั่นแหละอ่าวูดสต็อกอะนะ
อ่า
ยุคนั้นอ่า
ยุคเบบี้บูมอ่ะอ่าของฝรั่งแล้วก็เอ่ออัลบั้มนี้
อืม
เอ่อวางแผงเมื่อ เดือนสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อย ปีครับเอ่อเจ็ดสิบสาม
บ๊อบดิแลน
นะครับ ใช่บ๊อบเดแลนนะครับ
อืม
ต้นฉบับนี้ความยาวเป็นสั้นๆเลยนะสองนาทีสามสิบสองวินาที
ก็ก็เนื้อครบเหมือนกันนั่นแหละแต่ไม่ซ้ำอ๋อ
เนื้อครบ เนื้อครบแปลว่าขาดเขียงกับขาดอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้ย้ำดูไงว่า <laughs> พูดพูดพูดซะแล้วอยากเติม
แล้วก็จริงๆแล้วมันมันมาจากเขาเรียกว่าเออมันมาจากอัลบั้มของเอ่อชื่ออัลบั้มนี่โอ้อ่านยากมากพักหลังนี้ทำไมเวลาเราทำเวอร์ชันที่มันเป็นภาษาอังกฤษเราต้องมาเราต้องเราพวกอ่อนภาษาอังกฤษด้วยนะ
ลิ้นแล้วจะพันกัน
แพทเกอร์เรตกับบิลลี่เดอะคิด
นี่คือชื่ออัลบั้ม
ใช่ อ่าใช่ครับ
ในหนังมีไหมเพลงนี้
ในหนังอ่ะผมไม่แน่ใจเพราะว่า The Complete Unknown เนี่ยผมดูไม่ทัน
หนังเขาเท่มากนะพี่
หนังเท่มาก
เท่มาก
แต่รู้ว่าตัวแสดงเนี่ยเขาได้รางวัลเอ่อ
มันเหมือนน่ะ
รางวัล
ใช่ไหม
เอ่อ รางวัลอะไรผมก็จำไม่ได้นะดูที่พักหลังนี้ข้อมูลเยอะ
อ่ะพี่แล้วเดี๋ยวกลับมาเพลงแล้วเดี๋ยวพอสรุปเป็นของบ๊อบดีแลน
อ่า
original
ครับ
แล้วที่ผมรู้จักนี่คือยุคคนยุคเก้าสิบนี่จะเป็น Guns N' Roses ทั้งนั้นเลยนะ
ยังมันมีข้อต่อนั้นอีก
มีอีกเหรอ
ก่อนก่อนก่อนที่คุณจะรู้จักว่า Guns N' Roses เอาไปร้อง
ใครอ่ะ
เอริกแคลปตัน
อีริคแคลปตัน
เอริกแคลปตัน
ก็เอาเพลงนี้มาร้องเหมือนกัน
เอาเพลงนี้จริงๆแล้วพอในยุคคนรุ่นผมอะ
ครับพี่
ยุคอาวะคนแปดสิบ
ครับ
คอมเก้าสิบเนี่ย
ก็คือจะใกล้เลขหกสิบแล้วว่านั้น
ส้นทีเนี่ย ผมว่าโตไวฟังฟังพ่อพ่อเปิดให้ฟัง
<laughs> โอเคโอเค โอเค อ๋อโอเค
เออก็ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นแบบว่าเขาจะรู้จักกันว่าบ๊อบดิแลนเออไม่ใช่บ๊อบดิแลนนั่นรุ่นคุณพ่อผม
ครับแล้วหลังจากนั้นหน่อย
เออรุ่นผมเนี่ยก็จำเอริกแคลปตัน
ยุคแปดสิบน่ะแปดสิบก็เอริคแคลปตัน
เอริกแคลปตันเอามาทำเป็นเรก้เก้
โอ คอร์ดเดิม
นี่เดี๋ยวแบบคล้ายๆเอาเดี๋ยวเราลองเล่นให้เพื่อนๆดู
ไหนลองดูลองดูลอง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 ดู
one
แล้วผมดีดเป็นเบสนะ
three four
เนี่ย
เนี่ยใช่
ร้องไง
แล้วมันก็ร้องเลย Not not knocking on heaven's door เนี่ยประมาณนี้
โอ้
แต่ว่ามันจะช้ากว่านี้เนิบเนิบ
โอ
คนก็เลยพอพอมีอยู่ช่วงหนึ่งคนก็คิดว่า
้ แต่อีริคแคลปตันเป็นเล่นเป็นบลูไม่ใช่เหรอครับไม่แบบตัวเขาเป็นบลูแต่เพลงแต่เพลงนี้เป็นเรเก้
ไม่ ตัวเขาเป็นบลูส์แต่เพลงนี้เป็นเรเก้แล้วก็ก็จะโซโล่แบบสำเนียงแบบของเขา
อ๋อ โอ้ยต้องตามฟังตามฟังกันนะครับ
เออ กลับกลับไปฟังได้นะครับเออแล้วพอมารุ่นคุณอ่ะ
เออเออ ครับ
ก็จะเป็นพวก Guns N' Roses อะไรเงี้ยมาทำ
Guns N' Roses ก็จะจะได้เราจะได้ยินบ่อยมาก
ใช่
แต่เมื่อพอมันเป็นปีสองพันมีพังหนึ่งไงเอฟวีเนี่ยน้องเอามาเอามาร้อง
ก็เอาเอวินเขาก็เอามาร้องอีก
ก็เพราะดีเหมือนกันนะครับไปตามฟังกันนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมยังไงก็สรุปว่าเอ่อ
ผมสี่เวอร์ชันเลยเนี่ยอ่า
Knocking on Heaven's Door สี่เวอร์ชันนี้ก็คือคนละเพลงเดียวกัน
นะครับ คนละเพลงเดียวกัน
ยังไงนะครับก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ครับ ครับ
นะฮะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราสำหรับ episode นี้
ครับ
ส่งท้ายหน่อยไหม
อ้าว
ส่งท้ายเดี๋ยวคุณร้องเลย
Knock knock knocking on heaven's door.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah, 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 yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah, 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 yeah.
สวัสดีครับพบกัน episode หน้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ